สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเกษตรอีสานพาเพลิน นี่พามาชมสวนเจ้าของเอง พิกัด บ้านตาจง ตำบลตลาดไทรอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา โคราชนี่ล่ะจ้า ไปเลยจ้า ตามไปเลยจ้า ไปเบิ่งสวน มีหยังแน่ นี่ค่ะข่า อันข่ากับปลูกแล้วก็เอางัวมากัดห้องกัน ก็เลยบ่ปงเป็นเนาะ เฮ็ดไปพอได้กิน นี่ค่ะป่ากล้วย ชมกันเลยจ้า ไปเบิ่งใกล้ๆ กล้วยนี่ปลูกง่ายที่สุดแล้วจ้านี่ แค่ขุดหลุม ขุดหลุม กะประมาณศอกศอกอยู่จ้ะ ขุดลงไปสีให้มันได้สีเลิกๆจักหน่อย ขุดแล้วก็ หาหน่อกล้วยหน่อพันธุ์ มาปลูก คอยเฮ็ดไปแหละเนาะจ้ามัน เฮ็ดเที่ยเดียวบ่ได้ดอกก็สิคอยเฮ็ดคอยทำไป จ้าเมื่อก่อนนั่น ก่อนนี้น้อยางหลาย ดอมเอานอมาซะก่อนสิเพราะว่าไปขอนอเพิ่นมา ขยาย สิค่อยขยายไปอันนี้ก็กล้วยอีอองพันเตียว่าซั่นว่า เจ้าของเพิ่นว่ากล้วยอีอองพันเตีย เพิ่นว่าเขี้ยใหญ่ ต้นสวย ว่าปลูกมากคือจังเขี้ยบ่ใหญ่ปานใดหึ กำลังออกหนอ กำลัง เป็นเขี้ย คือบ่หลายหวี กำลังออกหลายหลายเขี้ยอยู่จ้ะมัน นี่จ้ะ แต่ต้นสูงอยู่ กำลังออกเขี้ยเป็น หลายเขี้ยอยู่ ไกลๆ มีหยังบ่มีหยังให้ชม ชมป่ากล้วยเจ้าของนี่ล่ะ ไปเบิ่งกันโลดจ้ะ เอาบักอึมาฝังไว้ มีหมด นี่จ้ะ มื้อใดมันเสียหญ้าก็สิมาเสียหญ้า ใส่เหง้ากล้วย ชมไปนำกันนี่แหละจ้ะ ค่ะ บ่มีหยังให้ชมจ้า มื้อนี้จบคลิปส่ำนี้เด้อจ้า เกษตรอีสานพาเพลิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า